มหาการุณิโกนาโถ หิตายะ สัพพะปานินัง ปูเรตวา ปารมี สัพพา ปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะ สัจจวเชนะ โหตุเม ชยมังคลัง พระโลกนาถผู้ทรงมหากรุณาธิคุณ ทรงบำเพ็ญบารมีครบถ้วน เพื่อประโยชน์แก่สรรพสัตว์ ทรงบรรลุพระสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมด้วยสัจจวาจานี้ ขอข้าพเจ้ามีความสวัสดีทุกเมื่อ ชยันโตโพธิยามูเล สัจยานัง นันทิวัฒโน เอวังอหัง วิจโยโหมิ ชยามิ ชยมังคะเล ขอข้าพเจ้าจงชนะเหมือนพระพุทธเจ้า ผู้เป็นที่เคารพรักของเจ้าสักยะทรงชนะ ณ พวงไม้โพธิ์ขอข้าพเจ้าจงชนะได้รับชัยมงคลเถิด อปะราชิตะ พลังเกสีเส ปัทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานัง อาคัปปะโต ปะโมทติ ขอให้ข้าพเจ้าบรรลุถึงความเป็นเลิศเบิกบานใจ เหมือนพระพุทธเจ้า บรรลุธรรมอันประเสริฐ เบิกบานพระทัย เหนือบัลลังก์แห่งชัยชนะ ณ ภาคพื้นปฐพีอันประเสริฐ เลิศแผ่นดิน เป็นที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ สุนัขตัง สุมังคลัง สุปปาตัง สุหุสติตัง สุขโน สุมุหะโต จะสุยิตัง พรหมจาริสุ เป็นเลิศดี มงคลดี ยามรุ่งดี ยามตื่นดี ขณะดี ครู่ดี ทานที่ถวาย แก่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ เป็นผู้ทานดี ปทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมัง ปทักขินัง ปทักขินัง มโนกัมมัง ปณิทิเต ปทักขินา ปทักขินา กัตวานะ ละพันตติ ปทักขิเน กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม และความตั้งใจ เป็นสิ่งที่ดี เมื่อความทำดีแล้ว ย่อมได้รับผลดี ภวตุ สัมภมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สักกาโสธิ ภวันตุเม ขอจงมีสัพพมงคล ขอปวงเทวดาจงคุ้มครอง ขอข้าพเจ้าจงมีความสวัสดี ด้วยพุทธานุภาพทั้งปวง ภวัตตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเม ขอจงมีสัพพมงคล ขอปวงเทวดาจงคุ้มครอง ขอข้าพเจ้าจงมีความสวัสดี ด้วยธรรมานุภาพทั้งปวง ภวัตตุ สัพพมังคลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสติภวันตุเม ขอจงมีสัพพมงคล ขอปวงเทวดาจงคุ้มครอง ขอข้าพเจ้าจงมีความสวัสดี ด้วยสังฆานุภาพทั้งปวงเสมอ บทสวดชัย ขอให้สัจจะวาจานั้นคุ้มครองผู้สวด ให้พบพานสุขสวัสดี ฝากกดติดตาม ช่องธรรมะสอนใจ ชาแนล ไว้ ณ ที่นี้ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดี ร่างกายแข็งแรง กิจการเจริญรุ่งเรือง